สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตการใช้โปรแกรม Excel สองพันสิบสาม ใน สาม หัวข้อนะครับ คือการใช้ฟังก์ชัน if ใน Excel การใช้ pivot table แล้วก็การทำ pie chart เริ่มต้นนะครับ ต้องเข้าใจว่าตัวอย่างนี้ต้องมีข้อมูล ผมก็เลยต้องเปิดโปรแกรมที่ชื่อว่า Excel สองพันสิบสาม ซึ่งมีข้อมูลอยู่แล้ว ข้อมูลในนี้จะมีทั้งหมด สี่คอลัมน์นะฮะ ทั้งหมด สี่สิบหก โล สี่สิบหก โล ก็เพราะว่ามี header อยู่หนึ่ง โล คือบรรทัดแรกนะครับ ในคอลัมน์ A เนี่ยจะเป็นลำดับมีทั้งหมด สี่สิบห้า คอลัมน์ B ก็เพราะว่าผมมีตัวอย่างข้อมูลทั้งหมด สอง กลุ่ม คือนักศึกษากลุ่มแรกมี สิบเจ็ด คน นักศึกษากลุ่มที่สองมี ยี่สิบแปด คน ถ้าคิดจะตัดเกรดก็ต้องนำสองกลุ่มมารวมกันนะครับ ช่องคอลัมน์ C คือ score หรือว่าคะแนน คอลัมน์สุดท้ายเป็นเกรดนะฮะ นักศึกษาสอบเสร็จแล้วก็ต้องมาตัดเกรด แต่ว่าคะแนนเนี่ยเราได้จากการสอบต้องมากรอก กรอกเสร็จแล้วต้องตัดเกรดอัตโนมัติครับ มานั่งพิมพ์เกรดเองอาจจะผิดก็ได้ ผมก็เลยใช้ฟังก์ชันที่ชื่อ if ช่วยนะฮะ โดย ซี สอง คือเซลล์นี้นะครับ D เนี่ยจะเป็นการเช็คว่า ซี สอง มีค่าเท่าไหร่นะครับ เราสามารถเปลี่ยนคะแนนเกรดก็เปลี่ยนเพราะใช้ฟังก์ชันช่วยนะครับ แล้วผมก็ทำการ copy ฟังก์ชันโดยใช้จุดเล็กๆตรงนี้นะครับ ลากลงมาก็เป็นการ copy ฟังก์ชันได้ เพราะฉะนั้นเราพิมพ์ฟังก์ชันครั้งเดียวไม่พิมพ์หลายครั้ง ผมเกลียดเปลี่ยนผมเปลี่ยนคะแนนตรงนี้เป็น ห้าสิบสอง คะแนนเกรดที่ได้จะเป็น D ถ้าเปลี่ยนคะแนนตรงนี้เป็น หกสิบหก เกรดก็จะเป็น C บวก ขอกลับไปที่เดิมคือ หนึ่งร้อย นะครับ แต่ว่าการเห็นคะแนนอย่างนี้ก็อาจจะเอามาช่วยตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้นะครับ เพราะบางครั้งเราก็ต้องใช้วิธีการอิงกลุ่ม ตัดเกรดอิงกลุ่มก็มีนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าอยากเห็นข้อมูลอีกรูปแบบหนึ่งแทนที่จะเป็นแบบตารางเรียงทั่วๆไป ผมก็จะทำการนับนะครับ อยากรู้ว่า A กี่คน B กี่คน เพราะตัดเกรดต้องทราบฮะ เป็นการทำ processing แบบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราทำ processing แบบที่หนึ่งคือเอาคะแนนมาสร้างเป็นเกรดละ แบบที่สองคือเราจะมา process ทำการนับนะฮะ นับว่าได้ A กี่คน B กี่คน แต่นับมือคงยาก เราจะใช้วิธีการใช้ความสามารถของ pivot table มาช่วยนะครับ คือตารางไขว้ ผมคลิกไปที่ pivot table แล้วก็เลือกช่อง A ช่อง อ่า ช่อง ช่องแรกนะฮะ ก็คือบรรทัดที่หนึ่งนะครับ ไปที่ D ผมกดชิปค้างไว้ กดปุ่ม N แล้วกดลูกศรลง เราจะได้ทั้งหมด แล้วกดตกลงครับ ได้มาแล้วนะครับ แต่ว่า เรายังไม่เลือกเลยว่าจะเอายังไง ผมก็ไปติ๊กที่เกรดได้มาแล้ว ในแถวจะมีเกรดขึ้นมาให้ แล้วผมก็ลากเกรดตรงนี้มาวางไว้ที่ค่านะครับ ก็พบว่ามันมีการนับให้เรียบร้อย แต่ถ้าเกิดค่า default ไม่ใช่คำว่านับจำนวน อาจจะเป็นคำว่า sum นะครับ sum ศูนย์ก็ไม่ใช่นะ เพราะเกรดเป็นตัวอักษร ต้องใช้วิธีการนับถึงจะถูกต้องนะครับ เราไปใช้เก็บตัวอักษรใช้วิธีการผลรวมไม่ได้ต้องใช้วิธีการนับครับ เรียบร้อยครับ นักศึกษามี สี่สิบห้า คนได้ A กี่คน B คนถ้าเราทราบแล้วไม่มี B บวกเลยนะฮะ เอาละ แต่ว่านี่คือ pivot table ที่ดูแล้วก็ยังดูเป็นตัวเลขเป็นตารางไม่สวยงาม ผมก็เลยคิดว่าต้องทำเป็นชาร์ตนะฮะ แต่ชาร์ตที่ดูแล้วเข้าใจง่าย ก็คงต้องยกให้กับชาร์ตวงกลมนะ ผมไปเลือกชาร์ตวงกลมสามมิติได้มาแล้วนะครับ แต่ชาร์ตนี้ยังไม่มีเขาเรียกว่ายังไม่มีการกำหนดข้อมูลให้นะครับ ผมก็จะไปที่เลือกนะครับ ไหนนะฮะ เอาใหม่นะครับ ไปที่เลือกข้อมูลครับ แล้วก็กำหนดข้อมูลว่าขอเป็นช่อง A เอาเฉพาะตัวข้อมูลนะ ไม่ต้องเอาอ๋อผิดนะครับ เอาขออีกรอบหนึ่ง ไม่เอาเฉพาะตัวข้อมูลไม่เอาผลรวมนะฮะ ได้ละ A B C D นะครับ เขาพรีวิวมาให้เรียบร้อยหน้าตาเป็นแบบนี้ ถ้าเราสลับก็ไม่ถูกต้องนะ เพราะส่วนของรายการคำอธิบายจะมีคำว่าผลรวมตรงนี้นะครับ แล้วก็ตกลงไปนะฮะ เรียบร้อยครับ เราสามารถไปที่ออกแบบนะ เลือกประเภทของชาร์ตได้นะครับ ว่าชาร์ตจะเป็นรูปแบบไหนนะครับ ถ้าผมเลือกแบบแบบนี้นะครับ แบบสไตล์เก้า แล้วเราก็มีการขยายสักหน่อยหนึ่งนะครับ ขยายช่องออกมาครับ เราก็จะได้ชาร์ตที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถขยับได้นะครับ แยกแต่ละชิ้นออกไป พายก็คือตัวอักษรที่อธิบายก็ลากไว้ได้ด้วยนะครับ เนี่ยนะฮะแย่แล้วตัวอักษรสีขาวกับพื้นสีขาวไม่ได้นะครับ ขอเปลี่ยนนะ ผมก็ไปเลือกสไตล์ที่ แปด นะครับ ช่วยนะฮะ ได้มาแล้วนะครับ เราสามารถแยกชิ้นของพายออกมาได้ ทำให้ดูแล้วสวยงามนะครับ โอเคไหมครับ ดูแล้วเข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็มีการเปลี่ยนสีสไตล์สีตามต้องการนะครับ ใครชอบแบบไหนก็ได้นะฮะ ก็เป็นอันเรียบร้อยในการสาธิตการใช้โปรแกรม Excel สองพันสิบสาม เอาข้อมูลผลการเรียนมาทำเป็น pivot table เพื่อนับจำนวนแล้วก็ทำเป็นชาร์ตนะครับ ก็การใช้คำฟังก์ชัน if นะครับ ก็จะเป็นอะไรที่ยากขึ้นมานิดนึง แต่ก็สามารถประยุกต์ใช้ได้กับหลายสถานการณ์ เช่น บรรทัดล่างนี้ยาวๆนี่ผมใช้กับเกรดนะฮะ แต่เอาง่ายๆก่อนว่าถ้าเรามี ซี สอง ตอนนี้เราอยู่ที่ D นะครับ และต้องการเช็ค ซี สอง แล้วก็พิมพ์ฟังก์ชันลงไปได้นะครับ ว่า ซี สอง มากกว่าเท่ากับ ห้าสิบ ก็ให้พิมพ์คำว่า pass ไม่ใช่ก็ใส่คำว่า fail แล้ว if กับ else นะฮะ แต่กรณีนี้ถ้ามากกว่าเท่ากับ แปดสิบ ให้พิมพ์ A แต่ถ้าไม่ใช่เช็คต่อนะครับ เช็คต่อ และถ้าไม่ใช่ก็เช็คต่อไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายจะมีวงเล็บปิดปิดท้าย if ทุกๆตัวนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอหรือว่าการสาธิตการใช้โปรแกรม Excel สองพันสิบสาม นะครับ จัดการข้อมูลคะแนนนักศึกษาครับ สวัสดีครับ